อาตมา ชื่อพระเป็ปเปอร์ ฐานจาโร นามสกุลหอสุวรรณ อายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี จากวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย เข้าวัดตั้งแต่ปี วัดพุทธเมวูดประมาณปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นต้นมา แรงบันใจแรงบันดาลใจที่ให้มาบวชเป็นพระความจริงมีความตั้งใจ ที่อยากจะบวชเป็นพระมานานแล้ว ตั้งแต่อยู่ที่เมืองไทยแต่ตอนนั้น รับราชการเป็นทหารอยู่ เขาไม่สามารถที่จะให้ มาบวชได้นานๆเพราะว่าในช่วงนั้นเป็นมันอยู่ในระหว่างสงครามเวียดนาม ก็มีโอกาสได้บวชแค่สิบห้าวันมันก็เลยติดอยู่ในใจว่าเออสักวันหนึ่งเรา ไม่มีภารกิจอันใดเราก็จะได้บวชนานๆ ก็เลยมีความคิดว่าเออเราก็ มีครอบครัวแล้วมีลูกก็มีมีลูกชายหนึ่งคนก็สมความปรารถนาทุกอย่าง จนกระทั่งวันนั้นเป็นวันที่ลูกชายได้จบปริญญารับปริญญา มันก็เลยได้ โอกาสที่จะได้มาบวช ก็เลยบวชยาวมาจนถึงทุกวันนี้ก็ได้เป็นเวลายี่สิบพรรษา ความประทับใจที่ ได้มาบวชอยู่กับหมู่คณะที่นี่เพราะว่าหมู่คณะที่นี่ มา ทุกคนตั้งแต่พระภิกษุอุบาสกอุบาสิกาก็มีความตั้งใจ ไปใน แนวทางเดียวกัน ที่จะติดตามพระเดชพระคุณ หลวงปู่หลวงพ่อคุณยาย สร้างบารมีไปจนถึงที่สุดแห่งธรรม ธรรมะง่ายๆก็คือ อัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตน คือเราก็ต้องทำอะไรทุกอย่าง เพื่อประคับประคองให้ตัวเราเองถึงแม้จะมีอุปสรรคอะไรเราก็ต้องพยายามนึกถึงว่า ไม่มีใครที่สามารถจะช่วยเราได้นอกจากตัวของเราเองเพราะนั้นเราก็จะต้องประคับประคองตัวของเราเองให้ตลอดรอดฝั่ง อันดับแรกก็คือ สิ่งที่จับต้องไม่ได้ก็คือบุญกุศล ที่เราได้ พยายามบวชมา เป็นเวลานานแล้วก็มาอยู่กับหมู่คณะที่มีมโนปฏิภาณเดียวกันอยู่ในอยู่ในความ รวมแรงรวมใจสามัคคี ที่จะไป ในหนทาง ตามพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยาย ไปถึงทางที่สุดแห่งธรรมอันนี้เป็นมโนปฏิภาณที่อยู่ในใจตลอดเวลา การสร้างบารมี เป็นการ สร้างที่แตกต่างกับการสร้างอย่างอื่นในทางโลก ในทางโลก เราสร้างฐานะของตัวเอง เพื่อให้มีทรัพย์สินเงินทองต้องมีความขยันหมั่นเพียร ในการทำหน้าที่ ทรัพย์สินเงินทอง ให้ได้มา แต่การสร้าง บารมีเป็นการ อบรมจิตใจตัวเองให้อยู่ในศีลธรรม และให้จิตใจผ่องใสอยู่ตลอดเวลา ปราศจากความขุ่นมัว เพราะนั้นการอยู่กับตัวเองจึงเป็นเรื่องสำคัญของการสร้างบารมี สุดท้ายนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยม ที่ ให้ความสนับสนุนมาตลอดเวลาตั้งแต่เริ่มบวชตั้งแต่คุณยายละอองและตอนนี้ท่านก็ไม่อยู่แล้ว แล้วก็ ญาติโยมทุกๆท่านที่สนับสนุนมาตลอดเวลามาจนกระทั่งทุกๆวันนี้ให้ ชีวิตในการสร้างบารมีให้มีความสุขอยู่ตลอดเวลา